ติดตั้งดอกลำโพง JBL ใน Corolla Cross นะครับ แทนดอกลำโพงเดิมนะครับ มาดูกัน ตำแหน่งที่ลำโพงมันจะอยู่ในนี้นะครับ การที่เราจะติดมันได้เราก็คือเปิดตัวนี้ขึ้นมา
โอ้ติดง่ายเลยทีเนี้ย
นะครับ เราก็หาวัสดุที่มันเป็นแทงได้นะครับ แทงเข้าไปตรงนี้เลย นะครับ กระโดดขึ้นมา มันก็ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นปลั๊กมัน เราปลดปลั๊กออกก่อน นี่นะครับ ถอดปลั๊กออกมาแล้วนะครับ จะเห็นลำโพง ออกเลยมันจะมีตัวล็อกอยู่3ตัวนะครับ เราง้างทางใดทางหนึ่งก็ได้ ค่อยง้างอีกทางหนึ่งครับจำทางลำโพงปลั๊กออกไว้ให้ดีว่าเราออกทางไหนเราก็ต้องเข้าทางนั้นนะครับ นี่ ทางเสียบปลั๊กจะอยู่ตรงข้ามกับทางที่เป็นหลุมอย่างนี้นะ แค่กดลงไปมันก็ล็อกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาเข้ามาเสียบเข้าตามเดิมเลย แล้วเราจะเห็นแง่งนะครับ เราเอาแง่งแทงเข้าไปก่อน แล้วก็กดลงเลย แค่นี้เสร็จแล้ว มันล็อกหมดแล้ว จุดล็อกมันจะมีอยู่4จุดเท่านั้นเอง แล้วเราก็เทสฟังเสียงได้เลย